ป่าครับพี่น้องพี่น้อง
นี่ไอ้ป่ามึง
ที่ใด
มันมาขึ้นตัวหัน
สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับคนอีสานบ้านเฮา บ้านเดียวกัน tv นะครับ ตรงกับวันที่ยี่สิบสามธันวานะครับ รอบ บ่ายๆเย็นๆนะครับ นี่ได้เดินทางมา พ่อเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยปาล์ม นะครับ นี่ครับ โอ้ครับต้นปาล์มหลายนะครับ ฟังข้างนั้นก็มีอีกนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับ เขาเอาปุ๋ยยังมาใส่กันนะ
ฮะ
เอาปุ๋ยยังมาใส่กันนะ
ขี้เป็ด
ปุ๋ยขี้เป็ด
ขี้เป็ดกับขี้ลำไผ่
อืม
จักว่า
ใส่ใส่ซ้ำนั่นเอาบ่
จักว่าขี้ลำไผ่อ่ะ
ขี้เกียจนะ
เออ
ใส่ใส่ซ้ำนั่น
ทั้งใต้กูก็ใส่ไว้กูมาใส่ทั้งอีกตัว
บ่ได้ใส่รอบเด้
ฮะ
หยอดหยอดไว้ซ้ำนั่นเต็นั่นนะบ่
เออ
แล้วก็พอ
ยังสิมาหยอดอีกอยู่ไอ้อ้อมบ่อ้อมหรอกใส่แต่ทั้งนั้น
อืม
ทั้งนี้บ่ใส่
อันนี้ต้นปาล์มปลูกได้เดือนแล้วเนี่ย สองปีสามปีบ่
สามปี เออ
ชุดนี้ก็บ่แม่นมาเอาอยู่นี่ว่าเอาไปขายนะ อยู่บ่แม่นอยู่พุ่นบ่หึ
โอ้ยเป็นไงบ่
บ่ที่มาเอาวังหน้าที่มาตัดเอาสองหัววังน่ะบ่แม่นอยู่แถวนี้บ่
เออนี่เด้
นี่เด้เนาะ
อ่า
นี่ครับ
สามสามปี
ปาล์มสามปีว่าซั่นว่าชุดนี้ครับชุดใหญ่แม่นที่เที่ยวไปขายน่ะเนาะ ก็จะรับซื้อโลเท่าไหร่อย่างนี้น่ะ
บาทห้าสิบ
หกบาทห้าสิบอยู่บ้านไหนซื้อบ้านไหนนั่นน่ะบ่ อืม นี่ครับต้นปาล์มสามปี นะครับได้ขายไปสองชุดสามชุดแล้วดิเนาะ
อืม
นี่ครับ มันบ่คืออยู่แถวภาคใต้นะเนาะ
เออเอาหัวเรามีน้ำตลอดเนาะ
ดิน ดินดินแถวนี้บ่คือดินแถวภาคใต้นะภาคใต้มันสิงาม
หัวเราดินโอ้ดินนะ
อืมดินดีนะครับ อันนี้มันมันเป็นดินก็ยังดินเกลือเนาะ
เออนี่ดินนะ
เนี่ยครับดินหน้าเกลือนะครับเห็นไหมครับ ดินหน้าเกลือนะครับ อันนี้เดี๋ยวท่อนเสียงหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ้งอีก สวนหนึ่งนะครับ อืมมาเบิ่งป่าครับพี่น้องพี่น้อง
นี่ไฟป่ามัน
สิได้
มันบ่ขึ้นตัวหัน
โอ้ยบ่มีหยังจักตัว มีแต่น้ำเต็มอามตามอยู่ นี่นะครับ คุณครับปลาปามมันอีกปลาหนึ่งนะครับ เห็นไหมพี่น้อง อันนี้ต้นยังไงต้นปาล์มใช่ป่ะเนี่ย
อืม
นี่ว่าปลูกหยอดปลูกหยอดเนี่ย
ไหม
เนี่ยครับผมว่าเบิ่งปลาปาล์มห้าปีนะครับ นะครับขายไป หลายสุดเลยนะครับมึงนี่นี่ครับ ห้าปีกว่านะครับห้าปีกว่ามันใหญ่คือแถวภาคใต้นะครับเพราะว่าดิน ดินแถวนี้มันเป็นดินเข้ม ก็ว่าได้นะครับเห็นไหมพี่น้อง ครับ ปลาปาล์มห้าปีนะครับ เนี่ยครับ มันอยู่บ่ใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นปาล์ม เพราะว่ามันเป็น ดิน ดินยังไงล่ะพี่น้องมันเป็นดินเข้ม นะครับ นี่ครับ ปลาปาล์มห้าปี นะครับจะเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง โอ้ปลากระบอนดีดี อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัง นะครับก็จะก็วานเขาวานอย่างเรียบร้อย นะครับ พามาชม ป่าปาล์มห้าปี นะครับ นี่แหละครับ โอ้ ป่าปาล์มห้าปีแต่ว่าจีใหญ่ได้ทั้งนั้นนะครับ เห็นปะ อีกอย่างนึงมันก็เป็นกับดินนะครับดิน ดินแถวบ้านเขามันแถวนี้มันจะเป็นดินเข้ม นะครับดินเขาไม่เฮ็ดเกลือ นะครับช่วง จักหน่อยนะครับผมจะพาขันเพิ่นเฮ็ดเกลือผมนี่ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับปาล์มจักหน่อยก็จะขายแล้วนี่ อืม เดี๋ยวผมพาเบิ่งดีๆนี่ครับ จักหน่อยก็ได้ขายนะครับ โลละหกบาทว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับนี่ครับ โอ้หัวยังบ่ใหญ่นะครับกำลังพอดี นะครับ นี่ครับ ต้นหนึ่งสิมีอยู่ประมาณ หกหัวหรือเจ็ดหัวประมาณนี้นะครับคันมันดินดีปุ๋ยดี น้ำดีนะครับสิได้ประมาณซ้ำนี่แหละ พี่น้อง แต่ว่าคันน้ำ บ่ดีเนี่ยดินบ่ดีเนี่ยก็สิได้หน่อยนะครับนี่ครับ โอ้จังหน่อยก็ได้ตัดขายให้มันเหลือง เหลืองดีๆพุ่นแหละครับพี่น้องคือว่าบอกง่ายๆว่าให้มันให้มันสุก นะครับเพราะเขาจะหยีออกขายได้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่น นะครับ ว่ามันเป็นยังไงเฮาได้ขายยามใดนะครับ นี่ครับ เข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ให้มันเหลืองมันหวะ
มันก็สุก แดงจริงๆมันตัวมันมีแดงมีดำกับเหลืองตัว
แต่ว่า คันต้นหนึ่งมันได้จักหัวบาดเนี่ย
นี่สองสามคนเนี่ย
ต้นหนึ่งน่ะ อันต้นใหญ่ได้ได้ฮอดแปดหัวบ่
บ่
สูงสุดคือสามหัวแม่นบ่
สามหัวหัวมันเนี่ย
อืม ประมาณสามหัวสี่หัวไม่ใช่พี่น้องต้นหนึ่ง นะครับ
โอ้มันจะฮอดแปดมันก็รวยตายห้าตัว
ไหนก็
เนี่ยฮอดแปดมันก็รวยตายห้าตัวนั่นหรอก
อืมคาดการผิดนะครับขออภัย นะครับเพราะว่า หัวหนึ่งอีได้ต้นหนึ่งอีได้ประมาณนี้สี่หัวสูงสุด นะครับประมาณนี้นะครับบ่เกินนี้นะครับ อืมครับ โอ้ผักบุ้งก็งามเนาะ มองนี่ปลูกไปเบิดแล้วมั้เนี่ย ปลูกไปแต่ว่างอันนู้นนะเนี่ย
ฮะ
แถวเนี่ย
อ่า
อันนี้เพิ่นหดน้ำปาล์มนะครับ อันนี้ก็ โควิดรอบสองกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้ยินตั้งแต่อยู่สมุทรสาคร นะครับจะกี่มาฮอดเฮายามไหนนะครับ โควิดรอบสองก็สิมาอีกแล้วพี่น้อง เดินทางไปไสมาไสก็ให้ใส่แมสนะครับ บรรยากาศ อีสานบ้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 านนะครับที่เป็นจังซี่นะครับ หรือว่า คนบรรยากาศอีสานบ้านเฮาอันนี้ผมคลิปนี้นะครับผมพามาเบิ่ง สวนปาล์มเพิ่นนะครับ นี่ครับสวนปาล์ม นะครับคลิปหน้าจะกินแม่นหยัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นต้น อันนี้คันคำคำมันเป็นจังซี่นี่คือจังมันบ่พอน้ำมันบ่เนี่ย
เออ
แล้วแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดมันจังมันจังสิขึ้นมันจังสิใหญ่บัดเนี่ย
น้ำใส่เรื่อยๆแล้วก็ขึ้นมาก็ได้แล้วต้น
เอาน้ำใส่เรื่อยๆเอาเฟืองเอาหยังให้มันให้ทั้งไตมีน้ำอมอยู่บ่
อ่า
อืม
มันขาดน้ำขาดมันมันแรงๆอยู่เด้ปีกายนี่เด้มันมีน้ำมีหยังมาใส่มัน
จังว่าแถวนี้คือปลูกจะโดนแล้วคือบ่เห็นใหญ่ซั่นหรอวะ อันนั้นก็แม่นต้นปาล์มที่ว่าอยู่กลางไร่นาน่ะ
เออ
อันน่ะ
เออแม่นเวลา
คือบ่เปล่งน้ำบอกปลูกปาล์มบ่รถเนี่ย
ก็กูเฮ็ดคู่ไปไปทุ่นถ้วยไปคู่คู่ไว้มันเก็บบ่ทันนี่บ่เขามาเปลี่ยนน้ำลงมาก่อนนี่
อืม อนาคตก็จะปลูกปาล์มเบิดว่าซั่นครับพี่น้องนี่ครับแถวนี้ เฒ่าแก่สวนปาล์ม นะครับคันได้ฮอดเปียนนี่รวยตายแม่นบ่ ฮะ โอ้มีฮอดบักฮุ่งพี่น้อง
มันได้รวยดอกมันสิตายก่อน
<laughs> อย่างงามไหนมันมันได้อยู่ฮอดแปดของว่าต้นหนึงอ่ะติ นี่ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เฒ่าแก่สวนปาล์ม นะครับ มาปลูกไว้ฮอดเปียกกลางเกาะไปเบิ่งดูล่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่น ย่านแต่บ่รวยหลาย คือบ่แนวมาลัดป่าซั่นน่ะเนี่ย อันน่ะปั้นคู่ไว้น่ะรถน่ะ
มาเต็มนี่มันขึ้นงามนี่
โอ้ อันนี้คือคือหยังก่อนเนี่ยแนวดักกุ้งวะเนี่ย
เออ
ได้อยู่แล้ววะ
ได้แล้วเนาะ
คือบ่ดักซั่นน่ะ
มา มาก็กระดักยังไม่แรง
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับคือแนวดักกุ้งนะครับ หัวนั้นก็มีหัวอีกหัวหนึ่งนะครับ เฮาเอาหยังใส่เหยื่อมันน่ะห้ำหวะ เดี๋ยวผมพาสาธิตเบิ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้คือถุง ถุงที่เขาใส่อาหารนะครับใส่ พวกห้ำพวก ปลาแดกว่าซั่นว่านะครับ แล้วก็มาใส่นี่นะครับ ใส่นี่เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปซัก ซักลงสินะพี่น้อง นี่ครับวิธีการใส่นะครับ ซักลงสิละนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วมันกุ้งมันถือกินแล้วมันจะเข้าไปกินอาหารอยู่ในหัน ว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวมื้อนึงเขามายามเบิ่งอันนี้ว่าซั่น มื้อแลงใส่ใส่ใส่ให้เบิ่งนะมื้อแลงน่ะ โอ้ครับใส่ไปพี่แล้วพี่น้อง โอ้ก็จะสิมีดอกกุ้งนะบ่มีกุ้งก็มีปลาขาวแล้ววะ มีบ่ บ่ตอบ เพิ่งไม่เพิ่งเอามาลงไว้แต่เฮ็ดเหาะป่าซิว่าน้ำก็มาซ้ำ แม่นบ่ <laughs> โอ้ย นะครับ ปลาเค็งกันหลายหลายบอนดีดีนะครับอันนี้เพิ่งก็สิเฮ็ดคู่ไปนะครับเฮ็ดคู่ไปฮอดปูนนะครับ ต้นปาล์มต้นนั้นพุ่นละพี่น้องแล้วเพิ่งก็สิปลูกปาล์มขยายออกมาอีกนะครับ เนี่ยเฮ็ดคู่เบิดนะครับ เพิ่นจะขยาย เพราะว่ามันก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่นบ่ขยายมันก็สิแออัดกันมันก็สิ เฮ็ดให้ปาล์มบ่ใหญ่นะครับให้ได้ ผลหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเพิ่นต้องขยับขยาย นะครับ เฮา เฮาเฮาเฮาลูกน้องเฮาเพียนมามันมันมันมาจากไสเนี่ย ฮะ เพียน้อยมันนี่แหม
สั่งซื้อเอา
บ่ได้บ่ได้เอาอยู่นี่เด้
ว่า
โอ้สั่งซื้อเอานะครับ
เอาไว้ ซื้อเอา
อืม บ่รู้ว่าต้นเท่าใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้คลิปนี้พามาชม บรรยากาศสวนปาล์มนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย